กิจกรรมความเพียรครั้งที่ ยี่สิบสี่จุดสาม ครับ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเม พุทธเตชะสา รัตนตยะ ธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวา นารายะปรเมทุสา เมสุรา สิทธิพัมมาจะอินทาจะ จะตะตุโลกา คัมภีรคกา สมุทธาภูตุง คังคาจะสัมภะสพัมมะ ชัยยะปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาที ชัยยะชัยยะคะคนละคนละนิสัย นิไล สายเสนะเมรุราช พระนาชัตนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคี ปีศาจภูตากาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทา นามุขทา ชัยยะชัยยะวรุณะ วรุณมุขสาตา ชัยยะชัยยะจัมปาทินา คากุลคันตก ชัยยะชัยยะคาชคนนัตตรง สุกะ ราภุชงสิหะ พยคาธิปา ชัยยะชัยยะ วรุณ มุขยาตา ชิตาชิตา เสนารี ปุนาสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณี ละเตสุธาชุชัยยา ชัยยะชัยยะ ธรณีสารตินสทา ชัยยะชัยยะมังกราช รัญญา ภควเค ชัยยะชัยยะ วรุณ ยะเข ชัยยะชัยยะ ลัคเส สุรภุ ภุชเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมน ทัคนา ชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตา ปัจเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโร หโรหรินเทวา ชัยยะชัยยะพัมมาสุรโข ชัยยะชัยยะนาโค วิรุณหโก วิรูปโข จันทิมาระวิ อินโทจเวนะเตโยจักุเวโร วารุโย โนปิ จะอคิวายโยจะปาชุนโห กุมารโร ทัตตรัตโก อัฏฐารสะ มหาเทวาสิทธิตาปัสสะ อาถายะ อัทโย อิสิโน สาวกาสัพพาชัยยะราโม ภวันตุเต ชัยธัมโมจะสังโฆ จะ ทัสสะปาโลจะ ชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะ ชัยโสนติวะภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอหังมารัสสะจปาปิมัตโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาธัมมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอหังมารัสสะจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา อินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอหัง มารัสสะจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา เทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอหัง มารัสสะจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา สุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอหัง มารัสสะจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตา ชัยยตคานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอหังมารัสสะจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา สัพพมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเล สักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโย โหหิ ชยชยสุชยมังคะเล สุปราชิตาปัง ปัลลังเกสีเสปทะวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตัง สุหุ ทิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐัง ธัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมัง วาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมัง ปณิทีเจปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะ สัพ สัพพันพัตตเถปทักขิเนเตอัตถลักถา สุขิตา วิรุณหา พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโต เยเทวาอัสมิงฐาเน อทิตคาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะ สาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเรปวัสสันตุ วัสสังวสา วราหกาโลคาจุจุปัทวา เตสังนิวาเรนตุจะสัพพทัง สัพพทา กายาสุขังจิตตสุขัง อรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตวเน อนาคปิ ติกัสสะ อาราเม ตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติ เตภิกขุภควโตปัญจัสโสสุงภควาเอต ทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวาสา ธาตุธัมมัตติตตาธัมมันิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจา ตังสถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติทเสเต ปัญจ ปัญญาเปติ ปันทเปติ วิวรติ วิภาชติ อุตานีกรติ สัพเพ สังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติทเสเต ปัญญาเปติ ปันทเปติ วิวารติ วิภาชติ อุตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเนตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมานัตตินะ อนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภุสิอภิ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติ ปัญญาเปติ ปันทเปติ วิวารติ วิภาชติ อุตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อินทมะโวจะภควา อัตตมนา เตภิกขุภควโตภาสีตัง อาภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาทิตังนานวัคคะเมยะ นัปปะ ภิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตัง อปัตตจะ อนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุมปัง ตังวิธาน มนุลูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะ กิจจะมาตัปปังโก ชยา มรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้ นะหิโน สังคะรัตเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโต อาจิคาเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม